สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาต่อกับการเล่นบันไดเสียง Minor scale อีกรอบนะครับ คลิปที่แล้วนะครับครูได้ยกตัวอย่างนะครับว่า A Minor scale มีลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ครูก็จะมาแนะนำนะครับหลักการเลื่อนนะครับเลื่อนสำหรับใช้คีย์อื่นนะครับทีนี้ดูเมื่อกี้ A ใช่ไหมครับครูจะเลื่อนครูอยากได้ F minor นะครับครูจะเลื่อนจากนี้มานะครับโดยใช้ลักษณะบล็อกของนิ้ว 1 ห่างห่างชิดห่างห่างชิดห่างห่างนะครับก็คือห่างก็คือเต็มเสียงชิดก็คือครึ่งเสียงนะครับดูนะครับนิ้ว 1 นิ้ว 3 นิ้ว 4 หลักการนะ นิ้ว 1 ก็นิ้วชี้นิ้ว 3 ก็คือนิ้วนางนิ้ว 4 ก็คือนิ้วก้อยนั่นเอง1 3 4 1 3 4 แล้วก็ 1 3 ดูนะครับจำไว้นะออกเต็มแรก 1 3 4 1 3 4 1 3 จะเป็นทางนิ้วของ minor ทั้งหมด 1 3 4 1 3 4 1 3 นะครับเราอยากได้ F เราก็แค่เลื่อนมาช่องที่ช่องไหนครับช่องที่ 1 แล้วก็ทำนิ้วเหมือนเดิมนะครับเหมือน minor อย่างนี้1 3 4 1 3 4 1 3 เห็นไหมครับ อยากได้ F sharp ก็เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม F sharp minor ง่ายไหมครับ อยากได้ G ทำไงครับก็เลื่อนจาก F sharp ขึ้นมานะครับก็จะได้ G นะครับอยากได้ G sharp ก็เลื่อนจากไหนครับ G ขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นช่อง 4 อย่างนี้ นะครับเลื่อนมาอีกก็จะเป็น A นะครับช่อง 5 นะครับ เลื่อนขึ้นมาอีกช่อง 6 ก็จะเป็น A sharp นะครับ A sharp อย่างนี้ นะครับเลื่อนขึ้นมาก็จะเป็น B นะครับคุณไม่ยกตัวอย่างแล้วนะไอ้จะมาเลื่อนขึ้นมาช่อง 8 ก็จะเป็น C minor เลื่อนมาช่อง 9 ก็เป็น C sharp minor เลื่อนมาช่อง 10 ก็จะเป็น D major นะครับประมาณนี้พอเข้าใจไหมครับหลักการง่ายๆนะครับโดยการใช้รูทในสายที่สายไหนครับ สายที่ 6 นะครับทีนี้หลักการนี้มันสามารถไปใช้ได้กับสายอื่นไหมผมลองเทียบอื่นนะครับครูจะให้ เราเล่น D minor โดยใช้รูทจากสาย 5 นะครับดูนะดูใช้รูทจากสาย 5 D E F นะครับ G A B C D ได้ไหมดูนะครับ ลองจะใช้หลักการ1 2 3 1 2 3 4 5 ได้เหมือนกันไหมครับ D E F G A D 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เหมือนกันไหมครับได้เหมือนกันไหม D minor ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ได้ครับ แสดงว่าบันไดเสียงนี้ถ้าเราเล่นนะครับ ครับ ได้เหมือนกันไหมครับได้เหมือนกันเลยนะครับทีนี้เราอยากได้คีย์อื่นในสายที่ 5เราก็เลื่อนไป B ได้ไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ C ได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกัน D ก็เลื่อนมาช่อง 5 E ก็เลื่อนมาช่อง 7 นะครับ แล้วก็ F เลื่อนมาช่อง 8 G เลื่อนมาช่อง 9 แล้วก็ A เลื่อนมาช่อง 10 นะครับ ทีนี้หลักการง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หลักการแค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เราแค่เลื่อนหาช่อง แล้วก็สำคัญที่ให้เน้นย้ำคือโน้ตตัว root root จะอยู่สายที่ 5 และสายที่ 6 นะครับ เป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ อยากเก่งก็ต้องฝึก อยากเก่งก็ต้องหมั่นทบทวนความรู้ครับ เจอกันใหม่กับครูตัวในคลิปหน้า EP หน้าครับ วันนี้การนำเสนอเรื่อง Minor scale ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ ถ้างงตรงไหนสอบถามก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวครูจะมาตอบ แล้วก็ถ้าตอบเป็นตัวหนังสือไม่ได้มันยาวเกินไปหรือกลัวไม่เข้าใจผมก็จะตอบเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับครูตัวครับ Tua acoustic ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ